บาเยิร์นมิวนิกกับการลงตลาดนักเตะ การกว้านซื้อที่โคตรโหดกับการเดินงานที่แสนรวดเร็ว พี่เสือจะทำทุกวิถีทางเพื่อทวงบัลลังก์กลับคืน สวัสดีครับวันนี้อยาก YFLMY TV จะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันถึงการลงตลาดนักเตะของบาเยิร์นมิวนิกครับโอ้โหบาเยิร์นมิวนิกในซัมเมอร์นี้ถือว่าพวกเขาขยับตัวได้ค่อนข้างโหดมากๆในการซื้อขายนักเตะเลยนะครับดำเนินการรวดเร็วแล้วก็ปิดดีลได้ แล้วแต่ละคนเนี่ย big name ทั้งนั้นครับดำเนินงานเร็วมากครับนี่มันเพิ่งโค้งแรกของตลาดนักเตะซัมเมอร์เองนะครับแต่พี่เสือปิดไปแล้วถึง3คนแล้วแต่ละคนนี่ big name ทั้งนั้นไม่เพียงแค่นั้นครับพวกเขามีแผนจะขยับอีกมากเลยทีเดียวรวมไปถึงมีนักเตะ big name ที่รอการปิดดีลได้ของบาเยิร์นอีกหลายคนเลยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับในวันนี้ บาเยิร์นมิวนิกครับหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วที่พวกเขาล้าง trophy ไปมันทำให้เกิดเครื่องหมายคำถามเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างขึ้นตั้งแต่ตำแหน่งกุนซือครับที่เปลี่ยนจากโทมัสทูเคิลมาเป็นแวนซองกอมปานีการถ่ายเลือดการโอนย้ายต่างๆมันเลยเกิดขึ้นครับบอร์ดบริหารก็มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับนักเตะ senior เดิมว่าสุดท้ายแล้วค่าจ้างแพงขนาดนี้ค่าเหนื่อยสูงขนาดนี้แต่ผลงานและฟอร์มเนี่ยเป็นไปได้ไม่ตามเป้าเท่าไหร่เลยรวมไปถึงมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่แทรกซึมเข้ามาตลอดซีซั่นด้วยก็เลยมองว่าหนทางที่ดีที่สุดของบาเยิร์นมิวนิกยุคใหม่คือการยกเครื่องทีมหรือเปล่าแล้วบาเยิร์นมิวนิกครับ ต้องการทำทุกวิถีทางเพื่อให้พวกเขานั้นเข้าไปให้ไกลที่สุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลใหม่นี้เพราะว่าฤดูกาลใหม่เนี่ยพี่เสือจะเป็นเจ้าภาพในนัดชิงจะจัดที่อาริอันซ์อารีนาด้วยนั่นเองบาเยิร์นจำเป็นต้องไปให้ถึงจุดนั้นครับพี่เสือเลยใส่ทุกอย่างมาดูกันหน่อยครับว่าบาเยิร์นทำอะไรไปแล้วบ้างพี่เสือครับณวินาทีตรงนี้ก็ปิดดีลมาแน่ๆแล้ว3คนนะครับดีลใหญ่ปิดมาแล้วก็คือชูวาปาลินยามิเชลโอลิเซ่แล้วก็ทางฮิโรกิอีโตะครับ3คนซื้อมาเรียบร้อยแล้วปาลินยาเนี่ยซื้อมา50ล้านยูโรบวก add-on ครับให้กับฟูแล่มสุดท้ายแล้วฝันของเขาก็เป็นจริงจนได้ในการย้ายมาอยู่กับถ้ำเสือนะครับหลังจากที่มีดราม่าดีลล่มในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแล้วก็รอมา1ปีเต็มจนสุดท้ายก็ได้ย้ายทีมรายชื่อต่อมาก็เป็นมิเชลโอลิเซ่ซื้อมาแบบสุดยอดเลยครับคนนี้53ล้านยูโรจากคริสตัลพาเลซครับโอ้โหปิดดีลแล้วดำเนินการเร็วมากนะครับสำหรับทางแม็กซ์เอเบิลและคริสตอฟฟอยเร็วมากๆแทบไม่ได้มีข่าวคึกโครมก่อนหน้าที่จะปิดดีลได้เลยแล้วอยู่ดีๆมาปั้งเดียวปิดดีลได้จบเลยปาดหน้าเชลซีปาดหน้าทีมใหญ่หลายทีมที่อยากได้รวมไปถึงฮิโรกิอีโตะคนนี้คือคนแรกที่ได้มาเลยนะครับค่าตัวตอนแรกบอก30ล้านพอไปไปมาๆอยู่ที่ราวๆ23ล้านยูโรเท่านั้นครับซื้อมาจากสตุตการ์ดเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งซ้ายรวมไปถึงแบ็กซ้ายถือว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ครับ จากแดนประดิบอีกคนหนึ่ง นอกเหนือจากนี้ครับได้มาแล้ว3คน3คนนี้มันแค่เริ่มต้นครับมันมีอะไรที่มันเป็น big surprise มากกว่านั้นครับคือรายชื่อของซาบี้ซีมอนและทางเอริเซ่ดูเอครับ2คนนี้เป็น big deal ที่บาเยิร์นเร่งงานเพื่อที่จะปิดดีลให้ได้แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานอยู่นะครับยังไม่สามารถปิดดีลได้แต่บาเยิร์นเร่งเต็มที่ครับมาดูกันที่คนแรกครับซาบี้ซีมอนหลายสโมสรใหญ่ต้องการตัวซีมอนมากๆนะครับเพราะฤดูกาลที่ผ่านมาซีมอนทำได้ดีมากๆกับแอร์เบไลป์ซิกครับเป็นทุกอย่างเป็น playmaker จ่ายบอลสวยๆเยอะมากแล้วเขาฟลอเรียนเวียตแล้วก็ทางยามามูเซล่าเนี่ย3คนนี้คือโอ้โหดาวรุ่งแห่งอนาคตของบุนเดสลีกาเลยทีเดียว ศักดิ์ศรีของซาบี้ซีมอนเนี่ยเอาจริงๆไม่ได้ด้อยกว่าฟลอเรียนเวียตหรือมูเซียล่าเลยครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเป็น3 wonderkid ของบุนเดสแล้วทีนี้ครับบาเยิร์นก็เลยต้องการตัวซีมอนมากๆเพราะทางแม็กซ์เอเบิลเนี่ยเป็นคนนำทางซาบี้ซีมอนเนี่ยมาอยู่กับแอร์เบไลป์ซิกเขาก็เลยรู้พวกรายละเอียดการเจรจาในเงื่อนไขการเซ็นสัญญาของซาบี้ซีมอนที่มันค่อนข้างซับซ้อนเนี่ยมากกว่าสโมสรอื่นครับเพราะเขาเป็นคนเอามาเองเอามาอยู่ไลป์ซิกเองครับทีนี้พอเขาย้ายมาอยู่มาทำงานกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาก็เลยอยากดึงตัวซีมอนมาอยู่กับบาเยิร์นด้วยครับหลายสโมสรจับตาตัวซาบี้ซีมอนอย่างใกล้ชิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลายสโมสรในอังกฤษบาร์เซโลนารวมไปถึงทางแอร์เบไลป์ซิกต้นสังกัดเดิมด้วยเพราะฤดูกาลที่แล้วไลป์ซิกยืมปารีสแซงต์แชร์กแมงมาใช้งานครับยืมซาบี้ซีมอนมาจากปารีสแล้วทีนี้ พอหมดสัญญายืมตัวไลป์ซิกก็ต้องส่งซาบี้ซีมอนกลับไปที่เปเชแต่ว่าซีมอนก็แจ้งเปเชแล้วว่าเขาไม่อยากอยู่เปเชครับอยากย้ายออกทีนี้ก็ต้องหาสังกัดใหม่ให้ซีมอนไลป์ซิกก็อยากจะขอยืมซีมอนกลับมาใช้งานอีกแต่บาเยิร์นเข้ามายุ่งในดีลนี้ด้วยครับเพราะว่าก็อยากได้ตัวซีมอนเหมือนกันโดยไลป์ซิกกับบาเยิร์นเนี่ยฟัดกันอยู่ครับเพื่อจะแย่งชิงซาบี้ซีมอนแล้วซาบี้ซีมอนกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกใครแต่ดูเหมือนว่าณวินาทีตรงนี้ บาเยิร์นมิวนิกครับจะมีภาษีดีกว่าในการได้ตัวซาบี้ซีมอนด้วยการที่พี่เสือนั้น ได้นำเสนอโปรเจกต์ที่พวกเขาทำเอาไว้ครับทั้งแม็กซ์เอเบิลคริสตอฟฟอยรวมไปถึงแวนซองคอมพานีเนี่ยสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาแล้วก็นำโปรเจกต์นี้ไปเสนอให้กับซาบี้ซีมอนครับไปเสนอโปรเจกต์ให้กับครอบครัวทีมงานแล้วก็ตัวซาบี้ซีมอนเองว่าถ้าหากเขาย้ายมาบาเยิร์นเขาจะได้รับอะไรบ้างและเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ของอนาคตของบาเยิร์นอย่างไรแล้วซาบี้ซีมอนเนี่ยดูประทับใจกับโปรเจกต์ที่แวนซองคอมพานีและทีมงานเนี่ยนำไปเสนอให้เขามากๆเลยนะครับบาเยิร์นเลยได้เปรียบแอร์เบไลป์ซิกในจุดนี้บวกกับพี่เสือในเงินถุงเงินถังครับแล้วบาเยิร์นเนี่ยพร้อมจะซื้อขาดซาบี้ซีมอนด้วยถ้าเกิดว่าเปเชพร้อมปล่อยแต่ดูแล้วแนวโน้มน่าจะเป็นการยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดมากกว่าครับซึ่งแอร์เบไลป์ซิกไม่ได้มีเม็ดเงินจำนวนมากขนาดนั้นในการไปซื้อขาดซาบี้ซีมอนพี่เสือเลยได้เปรียบแอร์เบไลป์ซิกอยู่ราวๆ 9-29 ครับบาเยิร์นเนี่ยดูเหมือนว่าแนวโน้มน่าจะเป็นการยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะครับยืมตัวในฤดูกาลที่กำลังจะถึงเนี่ยและถ้าหากโอเคก็จะพ่วงออปชั่นซื้อขาดในฤดูกาลถัดๆไป ณวินาทีตรงนี้ก็ต้องรอดูด้วยครับว่าบาเยิร์นเนี่ยยังเอายังไงกับฟลอเรียนเวียตครับยังอยากได้เวียตอยู่ไหมหรือเวียตจะไปเรอัลมาดริดถ้าหากสุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าแนวโน้มเวียตกับบาเยิร์นเป็นไปไม่ได้เนี่ยสุดท้ายบาเยิร์นก็น่าจะตัดสินใจซื้อซาบี้ซีมอนอันนี้ต้องรอดูนะครับแต่ตอนนี้บาเยิร์นไม่ปิดโอกาสที่จะเอาซีมอนมาก่อนครับอะไรเอาได้ก็เอาก่อนครับตอนนี้ณวินาทีตรงนี้ซาบี้ซีมอนคือเป้าหมายหลักๆเลยครับแต่อีกหนึ่งคนที่บาเยิร์นต้องการไม่แพ้กับซาบี้ซีมอนคือเอลิเซ่ดูเอครับคนนี้คือใครคนนี้เป็นเด็กที่น่าจับตามองมากจากแลนนะครับเล่นได้ทั้งหน้าเป้าหน้าต่ำปีกซ้ายกลางรุกโอ้สารพัดตำแหน่งในเกมรุกเลยนะครับแต่ตำแหน่งหลักของเขาคือปีกซ้ายดูเอเนี่ยเป็น wonderkid คนหนึ่งของฟุตบอลฝรั่งเศสเลยครับที่เขายกไว้เลยนะครับสื่อต่างประเทศสื่อฝรั่งเศสเนี่ยยกย่องว่าอาจจะเป็น new เอ็มบัปเป้ได้ในอนาคตเลยทีเดียวคือฟอร์มดีมีความเร็วทักษะเฉพาะตัวสูงไปกับบอลได้ดีน่าสนใจมากๆหลายสโมสรต้องการตัวครับและหนึ่งในคู่แข่งสำคัญของบาเยิร์นมิวนิกครับคือปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเปเช่เนี่ยต้องการดูเอเช่นเดียวกันนะครับแต่ทางบาเยิร์นมิวนิก bid offer ไปก่อนให้กับทางแลนพิจารณา 35 ล้านยูโรแต่ถูกปัดตกเพราะแลนต้องการค่าตัวดูเอราวๆ60 ล้านพอถูกปัดตกไปแล้วครับ บาเยิร์นก็ต้องกลับบ้านไปทำการบ้านไปปรับปรุงข้อเสนอมาก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่ ไอ้ระหว่างทางที่บาเยิร์นกลับไปปรับปรุงข้อเสนอเนี่ยปารีสยื่นข้อเสนอเข้ามาครับจะแย่งชิงดูเอครับแล้วปารีสแซงต์แชร์กแมงครับยื่นข้อเสนอมาที่ตัวเลขราวๆ50 ล้านยูโรบวก add-on นะครับถือว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกับตัวเลขที่แลนต้องการครับแต่ในวินาทีตรงนี้ยังเงียบอยู่ซึ่งบาเยิร์นก็พร้อมจะปรับปรุงข้อเสนอใหม่ไปสู้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเหมือนกันตามที่ตัวเลขที่แลนต้องการโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่เดือดแน่ๆครับสำหรับการแย่งชิงเอลิเซ่ดูเอแล้วบาเยิร์นมิวนิกดอกจันตรงนี้ไว้เลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกต้องการไม่ใช่เพียงคนใดคนหนึ่งระหว่างซีมอนกับดูเอแต่ต้องการทั้งคู่ครับ โอ้โหเอามาถมที่ครับบาเยิร์นคือสุดยอดครับฤดูกาลนี้แล้วก็ตลาดรอบนี้คือพี่แกดำเนินงานเร็วมากแล้วต้องการแต่ละคนสดๆใหม่ๆฟอร์มดีแล้วราคาก็ถือว่าเป็นราคาจัดอยู่ในหมวด big name เลยก็ว่าได้แล้วแต่ละคนนี่คือแม็กซ์เอเบิลกับคริสตอฟฟอยลงงานเต็มที่ครับเพื่อที่จะเอามาแล้วเอามาแย่งชิงตำแหน่งกับนักเตะเก่าๆนักเตะ senior เดิมรวมไปถึงพอเอามาปุ๊บมันจะได้เบียดพื้นที่ในทีมให้นักเตะเก่าๆที่ขึ้นบัญชีขายไว้ไม่ว่าจะโคมองกานาบี้ คิมมิดกอเลสกาเดลิกอะไรพวกนี้ขายออกได้ง่ายขึ้นเอานักเตะใหม่เข้ามาเพื่อดันนักเตะเก่าออกครับแล้วก็จะได้ลดภาระค่าเหนื่อยที่มันสูงรวมกับ ผลงานที่มันสวนทางด้วยบาเยิร์นต้องการเลือดใหม่ที่มันสดรวมไปถึง ต้องการนักเตะใหม่ๆที่กระหายชัยชนะแล้วค่าเหนื่อยมันถูกลงครับบาเยิร์นมองตรงนี้ก็เลยรีบดำเนินงานมากๆสุดท้ายในตอนนี้ครับถ้าบาเยิร์นเร่งดำเนินงานแบบนี้แล้วมันทำได้ตามเป้าที่บาเยิร์นวางแผนไว้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับบอร์ดชุดใหม่เลยนะครับต้องรอดูกันเกี่ยวกับเรื่องการปรับโครงสร้างค่าเหนื่อยแล้วก็การดึงนักเตะใหม่เข้ามาแต่นักเตะใหม่ที่มองไว้แต่ละคนเนี่ยโอ้โหเยี่ยมครับต้องรอดูว่าจะได้ ตามที่ต้องการหรือเปล่าแล้วทีนี้ครับแผนสำรองหากสุดท้ายพี่เสือพลาดซาบี้ซีมอนหรือว่าทางเอลิเซ่ดูเอเนี่ยบาเยิร์นจะทำอย่างไรต่อบาเยิร์นก็มีแผนสำรองไว้เหมือนกันนะครับคือการไปดึงตัวดานี่โอโมมาครับสุดท้ายถ้าพลาดไปก็จะดึงโอโมมาแทนครับสำหรับ2คนนี้คนใดคนหนึ่งพลาดไปก็อาจจะดึงโอโมมาแทนเพราะโอโมตอนนี้ก็ฟอร์มร้อนเหมือนกันรวมไปถึงเรื่องการขายเลรอยซาเน่การขายปีกคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันสุดท้ายถ้าปีกเนี่ยสมมุตินะครับ3คนเกิดย้ายออกหมดเลยโคมองกานาบี้ซาเน่ก็อาจจะไปดึงนิโกวิลเลียมมาครับต้องรอดูว่ายังไงต่ออันนี้ต้องรอดูการขยับขยื่นของนักเตะเก่าด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังมีการมองไปถึงทางบิลเอมโปโลด้วยครับของโมนาโกที่อาจจะดึงมาเพื่อมาเป็นสำรอง backup ให้กับแฮร์รี่เคนเหมือนกับเอริกแม็กซิมชูโปโมติงที่หมดสัญญาไปแล้วนะครับต้องรอดูพี่เสือเอาอย่างไรแต่โปรเจกต์ใหม่ของแวนซองคอมพานีและทีมงานน่าดูน่าชมจริงๆครับ เพื่อนๆคิดว่าจะได้ไหมสำหรับเอลิเซ่ดูเอและซาบี้ซีมอนรวมไปถึงประทับใจกี่คะแนนเกี่ยวกับโค้งแรกในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ของบาเยิร์นคอมเมนต์มาคุยใต้คลิปนี้วันนี้เอา YFLMY TV ลาไปก่อนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จะทำกันด้วยครับมีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยวันนี้เอา YFLMY TV ลาไปก่อนสวัสดีครับ